ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับได้รับการอาราธนา ไปแสดงธรรมพรุ่งนี้นะครับ ที่บริษัท ซี พี โอ นะครับ คุณโยมปางรัตน์นะครับกราบอาราธนานิมนต์ ไปแสดงธรรมนะครับ
นะคะพระอาจารย์เดี๋ยวเขาจะดูแค่ใบ
โยมหมวยนะครับ มาดูแลนะครับนี่ โยมอุปถากวัดพิษสุภารามนะครับ ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เดินทางไปไหนครับเนี่ย โอ้
สวัสดีค่ะ เป็นแถวที่สองนะคะ สวัสดีค่ะของท่านนะคะ เอ พี สามสามเจ็ดห้าของท่านจะเป็นแถวที่สามนะคะ ริมหน้าต่างค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะของท่านจะเป็นแถวที่สามนะคะ ด้านขวามือนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะแถวที่ห้าด้านซ้ายนะคะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะแถวที่สามด้าน